ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับ ช่อง kuleechannel แล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะพ่อพ่อแม่แม่ที่เป็น FC ติดตามอีหลาน้อยทุกคนบ่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือว่าต่างแดนพี่ๆน้องๆนะคะ ที่อยู่ต่างแดนที่เขามาชมนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ขอบคุณอ่าที่เฮ็ดให้ครูลีได้มีมื้อนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณอ่า FC แฟนคลับของพ่อบอสโจ และก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ ที่มาติดตามโดยดูคลิปของครูลีโดยไม่ข้ามโฆษณานะคะ ซึ่งเป็นช่องใหม่ ๆ เด้อพี่น้องเด้อก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ เพื่อจะได้พัฒนาช่องแล้วก็สร้างคลิปดีๆ เกี่ยวกับอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋ง และพ่อบอสโจ เอามาฝากพี่ฝากน้องทุกคนนะคะ น้องคือสิเห็นพ่อบอสโจนะคะมื้อเช้าเพิ่นสิเมือบ้านเนาะค่ะ เพิ่นจะออกจากบ้านตั้งแต่เช้า แล้วเพิ่นก็ลืมว่าเพิ่นมีรถเบนซ์ราคาตั้งห้าล้านพู้นเดะพี่น้อง เพิ่นก็ให้อาผู้จัดการอามาเดี่ยวเป็นคนขับ หาหม้องเปิดสตาร์ตบ่ได้พี่น้องเอ้ยนะคะ ตอนนี้พ่อบอสโจนะคะ ก็ได้กลับถึงอ่าบ้านแพงแล้วนะคะ ออกจากบ้านพระอ่าตรงหมู่บ้านพระรามห้าแล้วนะคะอ่าแล้วก็กลับไปบ้านนะคะบ้านแพงเพื่อจะไปทำภารกิจอีกหลายอย่าง ซึ่งคอนเทนต์ของเพิ่นซึ่งโปรเจกต์ของพ่อบอสโจก็หลากหลายเหลือเกินนะคะเนาะก็ถามข่าวถามข่าวเนาะเพิ่นก็หยอกเล่าหยอกล้อกันเด้ค่ะอ่าผู้จัดการมาเดี่ยวนี่ก็บ่ธรรมดานะคะ ยิ่งมาได้พี่นิกกี้ขอบตาดำไปเป็นผู้ร่วมแจมยิ่งสนุกสนานนะคะ เพื่อนคู่คิดมิตรคู่เดินทางนะคะพ่อบอสโจก็ขับรถถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ กลับถึงบ้านนะคะเช้านี้ก็ก็จะมีรายการต่างๆตามมานะคะมื้อนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งสิงหาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องฮู้บ่อีหลาน้อยของเฮาก็กลับถึงบ้านแล้วค่ะ
โด โอ้โดดีใจตีหางเลยกระดิกหาง
จั่งใดพี่น้อง พี่น้องได้ชมคลิปอีหลาน้อยกลับถึงบ้านแล้ว อีหลาน้อยก็เก็บของลงจากรถนะคะอ่าจากการคุรีได้ไปชมพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ทีมงานรถตู้ถึงบ้านเรียบร้อย ออกจากกรุงเทพกับห้าทุ่มนะคะพ่อเอกเป็นคนขับนะคะ ไปถึงบ้านกับประมาณตีห้ากว่าๆนะคะ อีหลาน้อยก็ฮอดบ้านอย่างมีความสุขนะคะเช้ามื้อนี้พ่อเอกก็เลยได้ส่งคลิปมาให้พี่ๆน้องๆเฮาที่ติดตามอีหลานะคะ จากที่ว่าเป็นทั้งคนขับ เป็นทั้งพ่อผู้ให้กำลังใจลูกเนาะค่ะ อีหลาน้อยก็ถึงบ้านก็เก็บของลงพ่อเอกก็ถ่ายคลิปนะคะถ่ายคลิปเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับการ อ่ามีรถพุ่มพวงมาขาย แม่หน่อยก็ซื้อของซื้อหยังพี่น้องไปเบิ่งเบิ่งเด้อแม่หน่อยเพิ่นตกใจเรื่องหยังค่ะ
ปานนี่ป้าพ่อแม่พี่น้องป้าดนอขมิ้นป้าด
อันไหนครับ ได้ครับ เจ้าวันร้อยหนึ่ง ร้อยเดียวก็ได้ต่อได้
อืมบ่ใหญ่ดอกแม่มัน
แม่น
ผมบ่เคยเห็นนอขมิ้นใหญ่ปานนี้
แล้วบักข้างด้ามบ่นี่
อันนั้นแม่มัน
นออีหยังมาใหญ่
พอถ้าจับเอาพอลูกเอามาแล้วบ่แม่นบ่
เอาใบมะกรูดอีหยังเขามีบ่
นั่นแหละ
ใหญ่นะคะเนาะเพิ่นก็ซื้ออาหารการกินเตรียมเฮ็ดนะคะที่สำคัญพ่อลุงไปท่าอยู่แล้วไปท่าอยู่บ้านอีหลาน้อยนะคะบรรยากาศอีหลาน้อยมาบ้านนะคะเดี๋ยวเราก็สิได้เบิ่งต่ออีกนะคะว่าอ่าอีหลาน้อยตื่นขึ้นมาคือสิไปถ่ายคลิปในบ้านกับพ่อนะคะเพื่อจะไปดูการติดผ้าม่านการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่บ้านอีหลาน้อยกำลังปรับปรุงอุ้ยบ้านสวยงามแรงกำลังขัดสีฉวีวรรณติดผ้าม่านแล้วก็ตกแต่งภายในนะคะซึ่งเป็นงานละเอียดเป็นงานถี่ถ้วนนะคะต้องได้รับความไว้วางใจกับศรีสะเกษสร้างบ้านนะคะตอนนี้กำลังสร้างโรบ้านไปเป็นเหมือนครัวแล้วก็ข้างบนนี่ก็จะเอาไว้มองบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะก็เห็นว่าอ่าอีหลาน้อยนี่ก็บ่ธรรมดานะคะกลับถึงบ้านก็เก็บข้าวเก็บของนะคะเตรียมข้าวเตรียมของบ่ได้ยากนะคะนี่ล่ะคือความเป็นเด็กน้อยใสซื่อเป็นเด็กน้อยไร้เลียงสารู้จักจัดนั่นจัดนี่นะคะแล้วก็พ่อแม่ก็สอนดีนำแม่น้อยก็สอนลูกดีนะคะเฮ็ดให้อีหลาน้อยของเรารู้ความนะคะแล้วก็อีกสำคัญอีหลาน้อยเราตอนนี้ก็คือสิอ่าเดี๋ยวเราก็อาจจะได้ชมคลิปนะคะพ่อแม่รักทั้งหลายเพิ่นก็ติดตามอีหลาน้อยเพิ่นก็คอมเมนต์มาโอ้ยอีหลาน้อยถึงบ้านแล้วสบายใจแล้วไปเฮ็ดงานได้นี่ก็คือความรักของพ่อรักแม่รักของอีหลาน้อยที่เข้าไปชมไปติดตามไปให้อ่าชมคลิปของพ่อพ่ออ่าพ่อเอกผู้ถ่ายทำจนจบเป็นการมอบมาลัยให้อีหลาน้อยทางอ้อมเด้อพี่น้องเราจั่งใดก็ต้องเบิ่งแยงกันนะคะเพราะว่าความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะแล้วมื้อนี้ก็เป็นวันโชคดีของทุกคนนะคะวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกเจ็ดพี่น้องเบิ่งเอาผู้ใดอยากได้รับโชคอยากได้รับลาภก็สู้เอาเลขใดมักก็จัดไปมักตัวใดให้มันหมานทุกคนนะคะให้มันหมานทุกคนนะคะอืมส่วนพ่อบอสโจนะคะเราก็กลับไปฮอดบ้านเราก็มีเรื่องอีกที่จะต้องเฮ็ดนะคะเพราะว่าเรามีเรื่องที่จะต้องไปถ่ายทำมีต้องอ่าศิลปินในวงสาวน้อยนะคะสาวน้อยแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะวงสองของเราเลือกศิลปินสิอยู่ช่องวงใดวงใดนะคะเราต้องเป็นผู้ไปจัดการไปเป็นคนออกแบบไปเป็นคนอ่าสร้างคอนเทนต์อีกนะคะเราก็ต้องสร้างคอนเทนต์ถ่ายทำคลิปมาให้พี่ให้น้องเราเบิ่ง นอกจากถ่ายทำคลิปแล้วนะคะ วันที่สองสิงหานะคะ เราก็จะมาอ่าเสวนาเสวนาเรื่องนะคะ เสวนาเรื่องอาวิชาการเรื่องค่ายอนะคะ ความเชื่อความศรัทธาและก็จิตวิญญาณนะคะ เกี่ยวกับการไหว้ไหว้ครูนะคะ เกี่ยวกับอดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งมีอ่าตัวเอกตัวแสดงก็คือน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นคนหนึ่งที่จะแสดงในเรื่องคายอ้อมาเบิ่งว่าผู้กำกับเป็นจั่งใดมาคุยกันอาอาจารย์หมอลำด็อกเตอร์ต่างๆ ก็จะเสวนากันในวันที่สองสิงหานะคะพี่น้องอ่าในในการเสวนาครั้งนี้ก็มีอ่าผู้ศิลปินหมอลำต่างๆเข้าร่วมนะคะผู้กำกับนะคะผู้กำกับผู้เขียนบทนะคะอ่าถ้า kuleechannel นะคะได้พูดผิดพลาดประการใดนะคะ kuleechannel เล่าเรื่องใดที่ว่ามันอาจจะผิดพลาดคุลีก็กราบขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะคะแล้วก็ขอโทษขออภัย FC แฟนคลับทุกคนนะคะสุดท้ายนี้คุลีก็ขออวยพรให้ทุกท่านในวันมื้อนี้วันที่หนึ่งขอให้ร่ำรวยเฮงเฮงปังปังได้ถูกลอตเตอรี่ได้รับความโชคดีได้มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ